กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอเรื่องโรคตับแข็ง Liver Cirrhosis โดยจะมีทั้งหมด 10 หัวข้อดังนี้
Introduction ตับแข็ง Cirrhosis เป็นโรคตับเรื้อรังที่เซลล์ตับจำนวนมากถูกทำลายอย่างถาวร จนกลายเป็นเนื้อเยื่อพังผืดที่มีลักษณะแข็งกว่าปกติ ตับไม่อาจทำหน้าที่ได้ปกติ หรือภาวะที่ตับทำงานได้ลดลง ทำให้มีการเพิ่มขึ้นของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ร่างกายสร้างตามธรรมชาติ เป็นเหตุที่ทำให้อาการฝ่ามือแดง จุดแดง นมโตและอัณฑะฝ่อในผู้ชาย การคั่งของสารบิลิรูบิน ซึ่งทำให้เกิดอาการดีซ่าน การสังเคราะห์สารที่ช่วยห้ามเลือดได้น้อยลง มีภาวะความดันในหลอดเลือดดำของตับสูง ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆในร่างกาย อันนี้จะเป็นรูปของตับปกติและตับแข็งค่ะ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างตับปกติและตับแข็ง ตับแข็งจะมีการเกิดขึ้นของกระบังเส้นใย เซลล์ไขมันที่เป็นสีเหลืองอยู่ดังในรูป แล้วก็เนื้อร้ายที่แทรกเข้ามาค่ะ Definition ตับแข็งในตับเป็นโรคเรื้อรังที่ลุกลาม โดยมีลักษณะเป็นพังผืดในวงกว้าง และการก่อตัวของปม การพัฒนาของโรคตับแข็งเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและเกิดขึ้นเป็นเวลานาน โดยปกติจะเกิดหลังจากเป็นโรคตับเรื้อรังนานเป็นจนถึงหลายสิบปี โรคตับแข็งเป็นผลมาจากโรคตับเรื้อรัง โดยมีลักษณะเป็นการแทนที่เนื้อเยื่อตับด้วยพังผืด หรือเนื้อเยื่อตับปกติที่มีพังผืดเกิดขึ้น เนื้อเยื่อแผลเป็น และก้อนเนื้อที่สร้างใหม่ ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียการทำงานของตับ และกลายสภาพเป็นตับแข็งค่ะ
Classification Alcoholic Cirrhosis ภาวะตับแข็งจากแอลกอฮอล์ ส่วนมากพบในเพศชาย เกิดจากการติดสุราเรื้อรัง พังผืดส่วนใหญ่อยู่บริเวณหลอดเลือดดำขนาดใหญ่ Post-necrotic ภาวะการตายของเนื้อเยื่อ พบมากที่สุดทั่วโลก พบมากในผู้หญิง เนื้อเยื่อมีแผลเป็นเป็นวงกว้าง เกิดจากติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีซี Biliary Cirrhosis โรคตับแข็งจากท่อน้ำดี เป็นผลจากการบาดเจ็บของท่อทางเดินน้ำดีเรื้อรัง และอุดตันของมะเร็งท่อน้ำดีภายในตับหรือระบบทางเดินน้ำดีนอกตับ แผลเป็นบริเวณท่อน้ำดีและกลีบตับ Cardiogenic Cirrhosis โรคตับแข็งจากหัวใจเลือดคั่ง เกิดขึ้นยาก เกิดจากโรคลิ้นหัวใจ โรคเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเรื้อรัง
Etiology and Risk Factor เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิดบีและซีในระยะยาวเรื้อรัง ไขมันพอกตับที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนและโรคเบาหวาน การดื่มแอลกอฮอล์ โรคตับแข็งทางเดินน้ำดีในระยะแรก โรคซิสติกพังผืด ฮีโมโครมาโทซิส โรควิลสัน บัดเคียรีซินโดรม กาแลคโตซีเมียหรือโรค สะสมไกลโคเจน โรคตับอักเสบอัตโนมัติ ยาเช่น มิโทเทรกเซต อะเซตามิโนฟ กลุ่มอาการอัลเลอร์จิน การติดเชื้อ เช่น ซิฟิลิส อะไมลอยโดซิส นี่ก็จะเป็นภาพไวรัสตับอักเสบชนิด B และ C สามารถลุกลามไปสู่โรคตับและนำไปสู่โรคตับแข็งหรือโรคมะเร็งตับ Pathophysiology พยาธิสภาพ กระจายการทำลายและการสร้างเซลล์ตับใหม่ การก่อตัวของเนื้อเยื่อเส้นใย เซลล์ตับที่ถูกทำลายจะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยเนื้อเยื่อแผลเป็น เนื้อเยื่อเนื้อตายทำให้เกิดผังผืดโรคตับแข็งทำลายเนื้อเยื่อ การอุดตันของเลือด น้ำเหลือง และน้ำดี
Stage of Damage ความเสียหายของตับในแต่ละระยะ โดยในภาพก็จะแสดงตับในแต่ละระยะนะคะ ภาพแรกจะเป็นภาพของตับปกติ จะมีลักษณะเป็นผิวเรียบไม่มีแผลและมีสีชมพู ภาพที่ 2 Fatty Liver ไขมันพอกตับ จะมีไขมันสะสมอยู่ในเซลล์ตับเป็นจำนวนมาก ภาพที่ 3 Liver Fibrosis พังผืดในตับ จะมีอาการของตับอักเสบ เนื้อเยื่อตับสูญเสียหน้าที่ถาวร และภาพสุดท้าย Cirrhosis เป็นโรคตับแข็งในที่สุด โดยตับจะมีลักษณะขรุขระเต็มไปด้วยปุ่มและเซลล์ตับจะถูกทำลาย Clinical Manifestation โดยจะแบ่งเป็น 2 ระยะก็คือ Initial Stage ระยะเริ่มแรก จะไม่มีอาการผิดปกติชัดเจน จะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อคล้ายอาหารไม่ย่อย เหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ น้ำหนักลด เท้าบวม คันตามผิวหนัง ฝ่ามือแดงผิดปกติ ในผู้หญิงอาจมีอาการของขาดประจำเดือน และมีภาวะอัณฑะฝ่อในเพศชาย ระยะที่ 2 Final Stage ระยะท้าย จะมีอาการอย่างชัดเจน โดยจะมีอาการท้องมาน เท้าบวม หลอดเลือดพองหน้าท้อง อาเจียนเป็นเลือดสด เป็นต้น Systemic Clinical Manifestation โดยจะแสดงอาการของแต่ละระบบ โดยในภาพนี้จะมีทั้งหมด 7 ระบบ นั่นก็คือ อาการทางระบบประสาท ระบบทางเดินอาหาร ระบบสืบพันธุ์ ระบบผิวหนัง ระบบเลือด ระบบการเมตาบอลิซึม และระบบหัวใจและหลอดเลือด มากันที่ระบบแรกนะคะ Neurological ระบบประสาท โดยจะมีอาการติดเชื้อในตับปลายประสาทอักเสบ ระบบที่ 2 Gastrointestinal ระบบทางเดินอาหาร โดยจะมีอาการเบื่ออาหาร อาหารไม่ย่อย คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง เป็นโรคกระเพาะ ภาวะโลหิตจาง ภาวะเลือดออกทางเดินอาหารส่วนบน และเป็นริดสีดวงทวาร ระบบที่ 3 Reproductive ระบบสืบพันธุ์ โดยในผู้หญิงจะมีอาการของขาดประจำเดือน และมีเลือดออกผิดปกติในช่องคลอด ในผู้ชายจะมีภาวะลูกอัณฑะฝ่อ และเต้านมโตในเพศชาย ระบบที่ 4 Integumentary ระบบผิวหนัง ภาพแรกนะคะ จะเป็นโรค jaundice ก็คือภาวะตัวเหลือง หรือโรคดีซ่านนั่นเองค่ะ โดยจะมีผิวหนังสีเหลือง ตาขาวสีเหลือง และปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลืองเข้มผิดปกติ ภาพที่ 2 คือโรค purpura เกิดจ้ำสีม่วงตามผิวหนัง คืออาการแสดงของการอักเสบของหลอดเลือดขนาดเล็กภายในอวัยวะของร่างกายหลาย ๆ ระบบ ต่อมาก็จะเป็น Spider Angioma คือมีรอยแดงคล้ายกับใยแมงมุมเกิดขึ้นตามผิวหนัง เกิดจากภาวะเอสโตรเจนในเลือดสูง ภาวะ Palmar Erythema มีฝ่ามือแดงผิดปกติ เกิดจากมีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไป ภาวะ Caput Medusae ความดันเลือดใน portal สูงขึ้นผิดปกติ ส่งผลให้การไหลเวียนเลือดของ portal ผิดปกติไปด้วย มีการไหลย้อนกลับเข้าสู่หลอดเลือดที่สะดือ และปรากฏให้เห็น Caput Medusae ในภาพจะเห็นได้ว่ามีเส้นเลือดดำจำนวนมากนูนขึ้นมาบริเวณหน้าท้อง ระบบที่ 5 Metabolic ระบบการเมตาบอลิซึม โดยจะมีภาวะ Hypokalemia ภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ Hyponatremia ภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ และ Hypoalbuminemia ภาวะอัลบูมินในเลือดต่ำ ระบบที่ 6 Hematologic ระบบเลือด โดยจะมีภาวะ Anemia ก็คือโลหิตจาง และ thromb ภาวะเกล็ดเลือดต่ำ
Complication ภาวะแทรกซ้อน ความดันโลหิตในหลอดเลือดพอร์ทัสภายในช่องท้องสูง โรคตับแข็งจะเพิ่มความดันในหลอดเลือดดำพอร์ทัสที่ไหลไปยังตับ ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้แก่ ขาบวม ท้องมาน ม้ามโต รวมไปถึงมีภาวะตกเลือดจากเส้นเลือดโป่งพองในหลอดอาหาร การติดเชื้อ ผู้ป่วยโรคตับแข็งมีภูมิคุ้มกันต่ำ ไม่สามารถต้านทานการติดเชื้อได้ดี ส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงมากขึ้น ภาวะทุพโภชนาการ เกิดจากการดูดซึมอาหารได้น้อยลง ทำให้น้ำหนักตัวลดและรู้สึกอ่อนเพลีย ภาวะซึม สับสนจากการทำงานบกพร่องของตับ เกิดจากภาวะที่มีสารพิษสะสมในร่างกาย เนื่องจากตับที่เสียหายไม่สามารถกำจัดสารพิษออกจากเลือดได้ ส่งผลต่อสมอง เกิดความสับสนและเข้าสู่อาการโคม่าได้ Disease ผิวหนังและตาขาวจะมีสีเหลือง และปัสสาวะมีสีเข้มขึ้น เพราะตับไม่สามารถกำจัดสารเหลืองหรือบิลิรูบินออกจากเลือดได้ โรคกระดูก ผู้ที่เป็นโรคตับแข็งอาจจะมีความหนาแน่นของกระดูกลดลง และมีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักได้สูงขึ้น ความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งตับก็สูงขึ้นเช่นกัน ภาวะการทำงานของตับล้มเหลวเฉียบพลัน แทรกซ้อนในผู้ป่วยตับแข็งเรื้อรัง ซึ่งมีสาเหตุมาจากภาวะกระตุ้นต่างๆ โดยเฉพาะจากการติดเชื้อ ทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ ล้มเหลวลง Treatment การรักษา การรักษาโรคพิษสุราเรื้อรัง ผู้ที่เป็นโรคตับแข็งจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป แนะนำให้หยุดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด การรักษาโรคไขมันคลั่งตับที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แนะนำให้คนไข้ลดน้ำหนักและรักษาระดับน้ำตาล รวมทั้งไขมันในเลือด ใช้ยาเพื่อรักษาโรคไวรัสตับอักเสบ ยาจะช่วยลดความเสียหายของตับ การใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการอื่นๆ ของโรคตับแข็ง ยาเหล่านี้อาจช่วยชะลอการเกิดโรคตับแข็งบางชนิดได้ สำหรับของเหลวส่วนเกินในร่างกายที่ทำให้เกิดภาวะบวมน้ำ แนะนำให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารโซเดียมต่ำ และใช้ยาขับปัสสาวะ ความดันโลหิตในหลอดเลือดพอร์ทัสสูง ยาที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตในเส้นเลือดพอร์ทัส การติดเชื้อ แพทย์อาจสั่งยาปฏิชีวนะหรือการรักษาอื่นๆ
ตับแข็งรักษาได้อย่างไร 1. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และถูกสุขลักษณะ หลีกเลี่ยงอาหารดิบ 2. งดดื่มสุรา 3. หลีกเลี่ยงการซื้อยารับประทานเอง รวมทั้งอาหารเสริมและสมุนไพร 4. พบแพทย์เพื่อตรวจรักษาตามนัดอย่างสม่ำเสมอ Prevention การป้องกัน 1. หยุดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อเป็นโรคตับแข็ง 2. ทานอาหารเพื่อสุขภาพ การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเน้นอาหารจำพวกพืชผักเป็นส่วนประกอบหลัก ได้แก่ ผลไม้ ผัก ธัญพืชไม่ขัดสี และโปรตีนไร้มัน ลดการบริโภคอาหารที่มีไขมัน 3. รักษาดัชนีมวลกายให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไขมันที่สะสมในร่างกายรวมถึงในตับสามารถทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังได้ ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการลดน้ำหนักหากมีน้ำหนักเกิน 4. ลดปัจจัยเสี่ยงของโรคตับอักเสบ หลีกเลี่ยงการใช้เข็มร่วมกันและการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกัน เนื่องจากจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคไวรัสตับอักเสบบีและซีได้
กลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ